ครับ ยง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 เขาแล้วเขาแล้ว พบกันอีก
<laughs> ครับผม
ช่วงหนึ่งนะฮะช่วงที่สองของราย
อ่า ทำไม
ครับ
เนาะ
อ่ะทำไมทำไมอ่ะ
ช่วงที่สองของรายการนะฮะ
ครับผม
สองครับผม
จากหาสามเท่า
ทำไมเป็นอะไรเมื่อกี้เป็นอะไรนอนทำไมนอนไหม
เอาไม่ง่วงจะนอนเลย
เอ้าไม่ง่วงก็
แล้วไปแล้วทำไมไปทำอะไรมาง่วง
พักผ่อน
เออ
นะ
เมื่อคืนนอนน้อย
เหรอ
นอนเออ
อืมปกติปกติจะนอนเยอะ
มันยังไงอ่ะ
โอ้นอนน้อยนี่หมายความมันมันไม่มีเวลานอนหรือยังไง
ไม่ใช่เมียเขาพาลูกไปต่างจังหวัดก็เลยนอนน้อยธรรมดานอนก็เต็มห้องแหล้ว
โอ้ยเขาเรียก
เขาเรียกนอนคนเดียว
เออ
เออ
ไม่ใช่ว่านอนน้อยนอนน้อยหมายความว่ามีเวลานอนน้อย
อ๋อเหรอ
อันนี้อันนี้นอนน้อยคน
นอนคนเดียวบอกนอนน้อย
เขาเรียกนอนน้อยคนน้อยคน
นอนหลายคนบอกนอนเยอะ
โอ้เข้าใจอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เออใช่ บางที ภาษาไทยมันดิ้นได้เหมือนกันนะ
อืม
ดิ้นได้ดิถ้าตียิ่งดิ้นน่ะ
บางที ใช่ไม่ใช่มาช้อน จะบ้าเลย
เออเออ
เออ
บางทีคำ
พูดว่า
ภาษาไทยคำเดียวขยายได้หลายใจความ
คำนี่มัน เออ
อืม
เอ้ยขยายได้คือคำหลายคำคือ เป็นคำคำเดียวกันแหละ
อืม
คือประโยคเดียวเนี่ยบางทีความหมายถ้าหากเราวักผิดเนี่ย
อ่า
ความหมายจะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
อ่าใช่
อย่างทหารเรือมาแล้วเนี่ย
อ่า
เออ
อืม
ทหารทหารเรือมาแล้วเนี่ย
อืม
เออทหารเรือมาทหารมา
ใครมา ทหารมาแต่ถ้าบอกทหารเรือมาแล้ว
เออ อ้าว
ทหารเรือมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออเรือมา
ก็เรือมาทหาร
เรือ เรือมาแล้ว
อ๋อทหารว่าเรือ
ไม่ได้มา
อืม
มา
บอกก็ทหารว่าเรือมาแล้ว
อืม
อืม
ก็ใช้คำพูดเท่ากันเลยแต่ว่าเว้นนิดเดียวความหมายเปลี่ยน
อืม นี่คือ
เปลี่ยนเปลี่ยนการมาเลย
ภาษาไทยนะ
อืมอืม
เออเรียบร้อยเลย
ระหว่างทหารกับเรือถ้าเปลี่ยนคำก็ทหารมามั่งเรือมามั่งสลับกัน
เออ
อืม
เอาเอาไข่มาไข่ดาวเนอะเอาไข่ดาวมาด้วยเอาเอาทอดไม่ไหม้นะ
อืม อืม
เออแต่ว่าถ้าไม่ไหม้ไม่เอา
เออเออ
เออ
อ๋อ
แล้วเอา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 
เอาแบบไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม
เออ
แล้วไม่ไหมเอาไหม
ไม่ไหม้ไม่เอา
เอาแบบไม่ไหม
อืม
เออเอาแบบไม่ไหม้
ฮะงงนะเนี่ย
งง
โอ้ย
งงนะเออ
เลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะไหม้หรือไม่ไหม้ความ
เออบางทีบางทีไปกินไปกินข้าวแกงเนี้ย
เออ เออ
อืม
เออจานละยี่สิบห้าบาท
เออ
อืม
แต่ถ้ามีไข่ดาวด้วยก็เป็นสามสิบบาท
สามสิบบาทนะ
อืม
เออบอกเออมาถามเราว่าเออเราก็ถามว่าเท่าไหร่คะเขาบอกว่าแล้ว
เออ
พี่มีไข่ไหมล่ะเงี้ย
เออ
อืม
เราบอกเอาทำไมอ่ะเอามีไข่เพิ่มอีกห้าบาท
เออ
เอ้า ทำไมมีไข่เพิ่มอีกห้าบาทเหรอ
เอ้าก็ต้องเพิ่มสิมันเพิ่มสินค้าเขา
เอาไม่ได้หรอก
แล้วแล้วถ้าผู้หญิงกินก็ไม่ต้องเพิ่ม
นี่ เอาทำไมอ่ะ
เอา ก็ถ้าผู้หญิงไม่ได้กินไข่ก็ไม่ต้องเพิ่มไง
เออถ้าผู้หญิงไม่มีไข่ก็ไม่ต้องเพิ่ม
อ๋อเหรอ
อืม นี่ พูด
ทำไมอ่ะ
คือไข่ดาว
เออเออ
เออ
เออความหมายเขาถามก็คือไข่ดาว
เออ เออเออเออ
เออ
อ่า
เมื่อกี้กำลังจะบอกว่า
ครับ
ครับ
เอาสบายสบายอย่าได้ถือได้สากัน
อืมอย่าอย่าอย่า
อืม
เราอยากให้เป็นตัวตนแบบว่าคนในบ้าน
อ่า
ครับ
เอารายการนี้แบบสนิทสนิทกันสักรายการหนึ่ง
เหมือนเรามานั่งคุยกัน
แต่งตัวเอ้ยบางทีเราอาบน้ำ
อืม
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันได้
มาปะ
ครับ
เหมือนอยู่ในบ้านเราเงี้ยนะ
แป้ง
อืมมันต้อง
เออนะ
แต่แต่
อย่างนั้น
แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าไปเจออะไรมาอะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือนว่าวันนี้เรามาเที่ยวบ้านท่านแล้วก็มานั่งคุย
เออ
อ่า
กับท่านอยู่ในบ้าน
ครับ
เออหรือว่าท่านมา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 
อ่า หรือว่าท่านมาหาเรามานั่งคุยกัน
เออ ใช่ใช่จะเล่าให้ฟังว่า
นั่นเลย อ่า
มันนี่ใส่ชุดแบบเหนือเหนือเลยนะ
เออเออ
อันนี้เนี่ยอันนี้ซื้อ
เหนือเหนือทางเหนือเหนือเขาแต่งกันเงี้ย
ซื้อ ซื้อมาจากเชียง
ก็ไป
เราเราไปเล่นงานอะไรอะ
งานใน
เชียงใหม่
เชียเชียงใหม่เชียงใหม่
วัน
เอ่อชาติพันธุ์อะไรสักอย่าง
งานไอ้นี่งาน เอองาน
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออเออ
เชียงราย
เชื่อเชียงราย
เอ้ย
เออเชียงรายเชียงราย
เชียงรายตอนไปก็โอ้ควันเยอะนะตอนไปหมอกควันเยอะนะ
อ๋อมันเป็นหมอกควันนะที่ว่าเขาเผาป่าเผา
ควันหมอกควัน
เออ
อะไรกันเนี่ย
มันไม่ได้เผาแต่ว่ามันเกิดไฟป่าขึ้นมาใช่ไหม
เออ เออเหรออืมอืม
มันมันทั่วไปหมด
เอาไม่ได้เผามันจะ
มันปกคลุมไปหมดเลยนะ
ไม่มีใครเผามันจะมาไหม้ไงนะ
เอ
ฮะ
อ
ไม่เกิดจากอะไรถ้าไม่มีคนไม่เผาอะ
ไม่เผาเออ
มันเกิดจากอะไรอ่ะก็
น้ำอย่าอย่าบอกน้ำพริกเผาแล้วต่อยร่วงเลยนะ
ไฟป่า นะ ก็จะเล่นอยู่แล้วถ้าเล่นก็ฮาไปแล้วล่ะ
มันจะเล่นอยู่แล้ว ไม่ใช่กำลังจะเล่าว่าเนี่ยไปซื้อมาจาก
เออเนี่
ใช่
ที่
ยซื้อมาจากนั้นน่ะ
ใช่
เอ่อที่นั่นแล้วก็เลยเอามาใส่กัน
เขาเรียก เขาเรียกถนนคนเดิน
เออถนนคนเดินใน
เออ
ใช่ไหม
เชียงใหม่
เชียงใหม่อันนั้นเชียงใหม่แต่ว่า
เชียงใหม่ก็ซื้อ
ซื้อ
ซื้อซื้อ
เชียงเชียงรายก็ซื้อ
เชียงรายก็ซื้อเชียงรายงานงานงานนั้นน่ะที่เราไปเจอศิลปินแขกอะไรมามา
เออ ที่ไป โอ้
เออ
มาจากอินเดียที่เราเล่นร่วมกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ชาติพันธุ์
เออชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์
เออเดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้ดู
อ่า
อืม
เพราะว่ากำลังกำลังเอ่อรวบรวมอยู่
โอ
ครับ
ไปถ่ายมาเหมือ้นกันแล้วก็นนงเออนพวงนนงก็ซื้อ
ครับ ครับ
อืม
เสื้อผ้านพวงเขาไปซื้อเสื้อผ้า
ซื้อ
อืม
นพวงเนี่ยเห็นนนงซื้อนพวงจะซื้อมั่งแล้วก็เดินไปซื้อ
เออสวยสวย
ใช่
อืม
แล้วเขาเขาว่าไงนะที่ไปถาม
เสื้อผู้ชายมีไหมอะไร
เอ่อผู้เสื้อ
ฮะ
ที่ไปถามว่า
ที่เธอไปถามแม่ค้าที่แกเล่าให้ฉันฟังอะที่บอกเสื้อผู้ชายมีไหมมันมีแต่เสื้อผู้หญิงอะ
เออเขาก็ถามว่าเสื้อผู้ชายมีไหม
เออเขาว่าไง เออ
อืม
แล้วแล้ว
แล้วไง
เออเขาก็บอกแม่แม่ค้าบอกอ๋ออยากได้มีมีเสื้อผู้ชายรอเดี๋ยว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 เดี๋ยวนู่นนู่นเขาเขาใส่ไปนู่นเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
แล้วแม่ค้า
เออเออ
ผัวใส่ไปไง
อ๋อพอใส่
เออ
ใส่ไป แป๊บเดียวเดี๋ยวมารอแป๊บเดียว
โอ้จะไปเอาจากผัวมาให้
เออผัวผัวเขาใส่ไปดูไปดูดนตรี
ไปไปไปดูดนตรี ถ้าจะซื้อเสื้อผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เออ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวนู่นนู่นผัวเขานี่เขาเขาใส่ไปนู่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เดี๋ยวผัวเขา รอแป๊บนึง
นี่แหละแม่ค้าตัวจริง
แป๊บเดียวไปถอดจากผัวมาบอก เอาไหมเนี่ย
แล้วแกว่าไง
บอกโอ้แกใส่แล้วจะว่าให้กัน
เอาเขาขายเสื้อมัน
ไม่เขาน่ารักนะเขา
อืม
น่ารักเขาก็ซื่อๆน่ะ
เขาเป็น เออเขาซื่อมากเลย
มันจะมีหลายเผ่าไงเผ่าพวกชาวม้งชาวม้งอะนะ
นั่นนะ เออไทยลื้อที่เราไปเจอนะ
เออแต่ว่าม้งก็มีไงที่เราไปซื้อ
เฮ้ยมีสายเข้าเนี่ย
ฮะเอา
สายสาย
เอาใส่เข้า
สายเข้าเหรอ
เข้าสายเข้า
เหรอ
เอาเอาที่เอาที่ใครอะ
เอาเอามามามาคุยกันขอโทษนะครับเออ
ขอโทษนะครับเออ
เอาเดี๋ยวนั่งคุยกันแบบในบ้านเลย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากไหนครับ
สวัสดีครับ
จากไหนเนี่ยใครเอ่ย
เอ่อจาก ภาคเหนือครับ
โอ้
โอ้
ภาคเหนือเนี่ยเนี่ยไปซื้อเสื้อที่ไหนจังหวัดอะไรครับพี่จังหวัดอะไรครับ
อยู่อยู่ จังหวัดอะไร
จังหวัดแพร่ครับ
แพร่โอ
จังหวัดแพร่
กำ
้
แพร่แพร่
ลังนั่งดูอยู่
แพร่แพร่ก็มีหมอกควันใช่ไหมพี่ตอนเนี้ย
โอ้เยอะแยะเลย
ไม่พี่ตอนตอนนี้ควันหายไปยัง
โอ้
เกือบจะหายแล้วครับถ้าฝนมาอีก
หมอ อ๋อ
ฮะ
หานึงก็หายละ
อ๋อจะหายแล้วจะหายแล้วให้หมอรักษาแล้ว
โอ้ไม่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 ใช่รักษาเขาบอกยังหาควันไม่เจอเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไม
ควันหลงไง
อ๋อสงสัยหลงไปไหนแล้วล่ะ
ไม่ใช่
อืม
ไม่เกี่ยวอ๋อกำลังจะหายแล้ว จะจะอย่าใจถึงกับฆ่ากัน
ผมไม่ค่อยได้ยินเลย
ไอ้จากคุณพี่อะไรครับคุณ คุณคุณน้าอะไรครับ จะเรียกไงดี
ชื่ออะไรครับ
อ่า
นึกอยู่นึกอยู่
เดี๋ยว
พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟ
ชื่อก๊อฟเอาเป็นว่าชื่อก๊อฟกันแล้วกันเนาะ
จากจังหวัดแพร่
จะเอาเป็นว่าทำไมเออชื่อเขาพี่ก๊อฟเหรอครับพี่พี่ก๊อฟใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ
ลูกก๊อฟเนี่ยนะครับ
ก๊อฟครับก๊อฟ
พี่ก๊อฟนะ
อ่า
จ้า
นี่ดูสถานีเชิญยิ้มประจำหรือเปล่าพี่
ฮะ
<laughs> กอล์ฟตีกอล์ฟไง
อ๋อ
อ๋อจ้าจ้าพี่พี่ก๊อฟ
อ๋อพี่
กอล์ฟกอล์ฟ
ดูประจำไหมสถานีเชิญยิ้มดู
ไปตีกอล์ฟไง
อ่า
อ๋อนี่นี่แสดงว่าพี่ก๊อฟเนี่ยกำลังเปิดเสียงเอ่อทีวีอยู่
ดูประจำครับ
อ๋อ
ทุกวันอาทิตย์
อ๋อดูดูประจำดู
หลังจากดู
เมื่อกี้ถามไปแล้ว
ประจำ
มวยเสร็จก็มาดู
พี่เบาเบาเสียงทีวีก่อนนะฮะเบาเสียงทีวีแล้ว
เดี๋ยวมันดีเลยครับ
เราคุยกันในโทรศัพท์ครับไม่งั้นมันจะมันจะช้ากว่ากันนิดนึงเราจะคุยกันไม่
อ่า จ้า
เออ
มาตอบคำต่อคำไม่ได้เพราะเป็น
เออใช่ใช่
ครับผม
อันนี้เป็นรายการสดนะครับพี่ก๊อฟเบาหลีเสียงทีวีนิดนึงแล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์นะครับ
ครับ
พี่ก๊อฟฟังเสียงในโทรศัพท์เลย
อ่า
อืมนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟตอนนี้อ่าโทรเข้ามาหาพวกเราสามคนมีอะไรไหมครับ
มีอะไรก็
อยากจะฟังเพลงชอยสนุกดี
เออใช่
อ๋อเดี๋ยววันหลังร้องให้ฟังเดี๋ยววันหลังร้องให้ฟัง
เกี่ยวกับงานบวช
ครับ
ขอสักบทสั้นๆสักห้านาทีได้ไหมครับ
นะ โอ้
อ่า
อ๋อ
เอา
สั้นๆเอาอะไรเดียว
ฮะฮะ
คุยรู้เรื่องไหมเนี่ยวันหลังร้องให้ฟังเนี่ย
โอ้เดี๋ยวใจเย็นเถอะเขาชอบอยู่เนี่ย
ใจเย็น
ขอโทษ
ถ้าถ้าไม่ได้เพลงบวชก็เอาเพลง
ฮะ
อ่าอะไร
เพลงอะไร
อยากได้เมียคน
อยากได้มีคนเพลงอะไรวะพี่
อ่า
โอ้พี่โยมโยมอยาก
ฮะ
เดี๋ยวพี่โยมจะวิ่งมาจังหวัดแพร่
เอาเพลง
อ่
อ่า
อะไรนะเขาว่าไง
า
ไม่รู้ไงครับขอบคุณมาก
เขาก็นึกว่ารู้เรื่อง
นะครับ
แต่แต่ดีแหมขอบคุณมากที่อุตส่าห์
แมท อืม
โทรเข้ารายการของเรา
ครับ
ก็เจอกันทุกวัน
ครับผม แต
ทุกวัน
่
พี่ก๊อฟยังจำได้ไหมครับผมสามคนมี
อยากฟังเพลงชอยผมดูตลอดนะ
ครับ
พี่ก๊อฟดูตลอดพี่ก๊อฟจำได้ไหมว่าพวกผมชื่ออะไรกันบ้างครับ
จำได้แต่พี่โย่งเชิญยิ้ม
คนเดียวใช่ไหมฮะ
อ่า
เคยแต่ เคยดู
จำได้
แกแสดงตลอด
โอ้ขอบคุณมาก
อ่า
แต่พี่สองคนซ้ายขวานั้นจำชื่อไม่ได้
เอา
อ๋อ
ใส่หัว
แล้วจำได้แต่พี่โย่งคนเดียวถ้าเกิดพี่โย่งเป็นอะไรไปก็จำพวกผมไม่ได้ดีงั้นน่ะ
ครับ
จะเป็นอะไรทำไมล่ะ
ก็ ฝากชื่อไว้แล้วกัน
อ่า
อันนี้
อ่า
ให้พี่ยงฝากชื่อไว้กัน
อ่าฝากฝากฝากเขาหน่อยฝากหน่อย
ครับครับครับเดี๋ยวฝาก
พอยงยงเชิญยิ้มนี่เป็นขาประจำเทปตลกแก
โอ้ยขอบคุณครับพี่ก๊อฟขอบคุณมากนะยังไงก็โทร
อื ม
จากภาคเหนือนะครับจังหวัดแพร่
ครับผมจากภาคเหนือจากแพร่นะครับ
ครับครับครับ
ครับผม
ฝากความคิดถึงส่งความคิดถึงไปถึง
ไงกรุงเทพฝนตกไหม
อ๋อฝน
ตกครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ตก
ตกตก
นะ
ครับ
ปีที่แล้วก็ตกเยอะเลย
ก็ตก โอ้
บ้านผมก็นานๆตกที
อ๋อ
อ๋อ นานๆตกใครๆ ฮะครับผม อ่ะต้องต้องผ่อนมั่งเดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แม่ก็ทำทำอะไรอยู่ครับพี่ก๊อฟ
จัดให้ได้สักห้านาทีได้ไหมเพลงชอย
อ๋อจะให้ร้องให้ฟัง
โอ้ห้านาทีใจเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมีช่วงช่วงเดี๋ยวร้องให้
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายสายสายอื่นมีแล้วก็เวลามันน้อยหน่อยวันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาปุ๊บเดี๋ยวจะร้องให้ฟังก็แล้ว
เหรอ
นะนะนะ
นะครับ
กันพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟนะขอบคุณมากนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณนะครับคุณก๊อฟครับ
ก็ติดใจเพลงชอยของพี่ทั้งสามคนเลย
ครับ
ขอ
ครับครับครับ
ครับ
ขอบขอบคุณมากครับคุณก๊อฟ
ครับ
แค่นี้นะรบกวนเวลามากนะ
ครับ
ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไร
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณ
นี่
นี่
ครับ
จาก
พี่ก๊อฟจากแพร่
นี่ แพร่นะจาก
จากจังหวัดแพร่
จาก
คนเหนือละกาละกา
แป้แป้ ละกา
แพร่ละกา
ว่าคนเหนือมีแต่ละกาจอไม่มีคุณไม่มี
ก็เป็นภาษาเขา
ละกาละกา
เขาไม่เออ เราจะเอามาล้อเลยต้องขอโทษด้วย
เออสำเนียง ไม่
ต้องขอโทษ
บางที
ไม่ไม่
ครับ
บางทีเอาเราเอาสำเนียงมา
บางที อืม
มาพูดแบบว่า
เพื่อให้ขำ
มันไม่ถูกต้องอะไรก็ต้องขอขอโทษคนเหนือด้วย
แต่ว่า
มันทุกทุกทุกภาคแหละต้องต้องขอโทษทุกภาคไม่
ก็ ทุกภาคทุกภาค
เอาทุกว่า
ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคแถวตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคใต้
ส่วนใหญ่
อะไรเงี้ย
อ่า
เออส่วนใหญ่ก็จะมาสร้างอารมณ์ขัน
ครับผม
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะไม่ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร
ไม่ได้มีอะไรมาแอบแฝงอยาก
อืมเอยแต่ไป
อยากให้สนุก
ไปไปเที่ยวเหนือก็ไปเจอคนเหนือก็โอ้เนาะ
โอ้ยน่ารักมากคนเหนือ
น่ารักแล้วอากาศก็ดีนะภาค
น่ารักมาก
โอ้
เหนือผมว่าอากาศดี
ไม่ใช่เฉพาะเหนือนะใต้ก็น่ารัก
น่ารักอีสานก็
ครับ
ที่เราไป
น่ารัก
ทุกภาค
คือเราไปที่ไหนเนี่ย ท่านเข้ามาทักทายแบบว่าเหมือนเราคนในบ้านนะ
อืม
เราก็เลยคิดว่ารายการเนี้ยเราอยากให้เป็นเหมือนในบ้านในบ้านอย่าไป
ครับ
อ่า
คิดว่า อย่างงู้นอย่างนี้โทรเข้ามาคุยกันอะไรกันมีอะไรก็มาแชร์กัน
ตามภาษาชาวบ้าน
อืม
นะครับมา
อ่า
อืม
ตาม
ตอนนี้มีสายเข้าอีกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับ
สายเข้าอีกแล้ว เอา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 สักสายหนึ่งสักสายหนึ่ง
นิดเดิมจากไหนไม่รู้ ครับ
เอาพี่
เชิญครับ
ยงทักทักหน่อยทักหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับ
พี่น้อง
โอ้จำชื่อได้
ได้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 
จำชื่อพวงได้ปะ
ดูเป็นประจำครับตลก
อ๋อ ครับผมจากจากจากที่ไหนครับเนี่ย
เขา
ชื่อ ออสสักแก้วครับ
ออสสาแก้วอ๋อ
พี่ออสสระแก้วโอ้สระแก้วเคยไป
โอ
ที่โทรหาพี่โน้ตพี่
งาน้ของพี่อะไรนะที่บวชลูก
พี่เด๋อพี่เป็ดนะครับ
โอ
อ๋อครับพี่ออส้
พี่ออส
อ๋ออยู่อยู่ที่สระแก้วเลยใช่ไหมพี่
อร่อยครับน้ำพริกของพริกพี่พี่โย่งครับได้มา
อ๋อ
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากเลยพี่ออส
ครับ
เดี๋ยว
พี่ออส
แม่
กินกินน้ำพริกตะย่ง
แม่ ว่าอร่อย
เดี๋ยวไปลองไปลองไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะน้องนี่อร่อยพี่
นี่คุณเตียเป็นนนงเขาอยู่ร้อยเอ็ดนะ
เอออยู่อยู่ที่อำเภอโพนทองอะพี่
ครับ
อ่า
อร่อยมากก๋วยเตี๋ยว
ไปก็ขึ้นขึ้นรถจากสระแก้วไปไกลไหมที่
ตรงไหน
ไกลไหมเนี่ย
โพนทองอ่ะ อำเภอโพนทอง
ไม่เคยไปเลยครับ
ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
อ๋อสักเอ้ยสระแก้วเขาไปทางทางแปดริ้วเนาะพี่พี่ออสเนาะ
เออ
ครับ
ใช่ไหม
อยู่แถวไอ้
อารันป่ะ
โรงเกลือนะครับใกล้ใกล้
ลงเกลือนะ
อืม
ใกล้โรงเกลือครับ
เฮ้ยผมเคยไปเมื่อปีที่แล้วผมไปมามากันแล้ว
ไปที่
อืมไป
ครับ
สระแก้ว
ไปไปสระแก้ว
เออใช่
งานเล่น
งานพี่เยาบ้านพี่เยาอ่ะ
บ้านพี่เยาขายไก่อะ
เออพี่เยาอ่ะ
อืม
ไปงานบ้านพี่เยาขายไก่เขาบวชลูกบวชหลานเขาเนี่ย
อืมถ้าอยู่ในตลาดอาจจะรู้จักกันเอออาจจะ
ครับผม
ผมอยู่เขตติดต่อจันทร์นะครับ
อ๋อเขตติดต่อ
อ๋อ
มาทาง
กันนะ
ไปไปตรงนู้น
จันทร์
พี่นะ
อื
หน่อย
ครับระหว่าง
ครับผมดูสถานี
ม
จันทร์สระแก้ว
เชิญยิ้มประจำเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็ก็อย่าลืมนะคะฮาสามเท่าเป็นรายการใหม่เนาะทุกวันอาทิตย์
ครับ
สี่โมงเย็นถึงห้าโมงก็มีอะไรก็โทรหากันได้ที่ศูนย์
อืม
สอง ห้า สามศูนย์
ครับ
เจ็ด สาม สาม
ครับ
ดูประจำนะครับตลก
เจ็ดสามศูนย์ศูนย์
อ่าพี่ออสก็บอกบอกกันบอกพวกพวกกันอ่าลองลองคนไหนที่ยังไม่เคยดูสถานี ChernYim ก็ลองเปิดมานะ
ครับ
อ่า
ครับขอ
เดี๋ยวจะเจอกับพวกเรานี่แหละทุกวันอาทิตย์เลยแล้วก็จะมีรายการที่สนุกตลอดทั้งวันเลยครับ
ขายผมขาย ผมขายของชำนะครับ
โอ้
เออ
อ๋อขายของชำอยู่ที่บ้าน
ชำ
ครับ
นะพี่เนาะสบายสบาย
ครับก็อยู่กับแม่สองคนครับ
แหมอิจฉา อ๋อแม่
โอ้แม่สองคน
แม่ของสองคน
แปดแปดสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้โหอายุยืน
แปดสิบห้าสองคนแปดสิบห้าปีคนคนละสี่สิบกว่าปี
ก็คนละสี่สิบกว่าปีอะนะ
ไม่ไม่ใช่ คุณแม่เขาอายุแปดสิบห้า
ยังไม่มีครอบครัวเลยครับ
แม่อายุแปดสิบห้า
แม่คนเดียวแก
อายุยืน
แม่คนเดียว
พี่ออสเขาบอกว่าอยู่กับแม่สองคน
สี่ สี่สิบหกแล้วครับอายุผมครับ
โอ
โอ
สี่สิบหก้เนาะพี่
้
สี่สิบหกนะพี่ออสสี่สิบหก
ออสเนาะ แต่สี่สิบหกสี่สิบหกนี่ระวังหน่อยปี
ครับ
ถ้าเอาทำทำไม
หน้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ให้โยง
ปีหน้าเนี่ยถ้าสี่สิบหกเนี่ยปีหน้ามันจะจะ สี่สิบเจ็ด
โอ้คิด
สี่สิบเจ็ด
คิด
เออใช่
ครับ
นานคิด
ระวังจะสี่สิบเจ็ดปีหน้าพี่ออส
ไอ้แค่อีกปีเดียวคิดนานมาก
ยังไงก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยฝากสถานีนี้ไว้ด้วย
นะครับ หาสามเท่านะพี่ออส
ครับ
เอา
จำไว้
ฝากแล้วนะรับผิดชอบดูแลด้วยนะ
อ่า สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับวันอาทิตย์นะครับสถานี ChernYim ของเรานะครับพี่ออส
ครับดูประจำนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับอุตส่าห์มาทักทายกันนะพี่ออสครับมี
ขอบคุณมากครับพี่ออสครับ
ขอบ
อะไรแนะนำได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ออส
ดีครับรายการ
ครับ
ครับ
นะ
ผมขอบคุณครับ
ผม
ขอบคุณมากนะครับ
พี่ออส
ขอบคุณสวัสดีครับพี่ออสครับมีอะไรโทรมาใหม่นะครับ
ขอบคุณครับพี่ออส ครับ
สายจะเข้ามาเรื่อยๆ
ฮะฮะฮะ
อ่าสายก็เราแบ่งๆกัน
เนาะ ก็ แบ่งๆกันไปนะคุย
ครับ
อ่าเผื่อใครมี
กันบางคนว่าอยากคุยบางทีเราโทรเข้ามาเข้ามาไม่ไม่ไม่ติดบ้างอะไรบ้าง
อ่าครับผมถ้ามีอะไรอยากจะถามเราสามคนนะครับเราจะตอบทุกคำถามที่ท่านถามเข้ามาถ้าเราตอบ
นะครับนะ
ครับ
ได้
เออแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเ
ก็ตอบ
ไม่เป็นไร
อ่า
พราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถามคนอื่นให้
อ่าแล้วเราก็จะมาตอบให้ในวันหลังนะครับจะพูดทำไม
เออ จะรู้ไหมเนี่ย จะรู้ดีไหมเนี่ย
ก็เบอร์ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกหน่อยนะศูนย์สองห้าสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับผม อ่าหรือว่าท่านจะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาในเบอร์
สี่หกแปดเก้าแปดเก้าแปด
เฮ้ย เนี่ยลืมเลยเมื่อกี้เนี่ยเราถามไปแล้ว เอส เอ็ม เอส มายัง
อืม
ว่าทำไมคำถามวันนี้นะคำถามวันนี้ก็คือทำไมเพลงแรป
ถึงร้องโย
โย
อ่า
โยโย
แล้วก็ทำไมเพลงฉ่อยถึงต้องมี
และ เอชาเอชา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 หน่อยแม่
อ่า ครับเอาทำไมอ้าวคิด
เดี๋ยวเบรกหน้าจะมาจะมาตอบ
เอาใครคิดได้โทรเข้ามา
อ่า
อ่า
เอสเอ็ม เอส เข้ามา
อ่า
อ่า
อ่ามาตอบกันมาลอง
มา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 ยัง
เบรกหน้าตอบกันมา
มายังมายังมายัง
อ่าอ่า
มายังเออสารท่านมาครับอ๋อเขาบอกว่าขอบเออชอบ
อ๋อ ชอบชอบชอบบ้าบ้าทั้งสามท่านนะครับ
นั่นนั่นนะ
มันดังนะ
เอาเหรอนึก
ตาไม่ดีแล้วแบบ ว้าว
<laughs>
อ้าวเดี๋ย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 วเบรกหน้ามาคุยกัน
เอามาดิ
อ่ามาคุยกันต่อครับ
เอสเอ็ม เอส อย่าลืมนะตอบมาตอบมาเราถามว่าทำไมเพลงแรปถึงได้โยโย่ครับ
อ่า เออทำไมต้องโย
โย
เพลงฉ่อยทำไมต้องเอชา
เอชาเอชา
อ่า
อืม
อ้าวเบรกหน้าเจอกัน
เดี๋ยวมาเจอกัน
ครับ
ครับผม